ษัทเลิศลักษณ์นะคะ แล้วก็สวัสดีทั้ง 6 บริษัทที่เข้าร่วมฟังในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำบริษัทก่อนนะคะ บริษัทเราอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 5 นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆสวัสดีนะคะ ที่ปรึกษาโครงการของเราก็จะเป็นพี่หนุ่ยนะคะ ที่เป็นโค้ชแล้วก็คอยแนะนำต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่เราไม่รู้นะคะ บริษัทของเรานะคะ ประกอบ ในส่วนของ ผลิตนะคะ แล้วก็จำหน่ายเสื้อเชิ้ตนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับยูนิฟอร์มทั้งหมดนะคะ ประสบการณ์ก็มากกว่า 50 ปีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีพนักงานอยู่ 88 คน สาเหตุที่เข้าร่วมโครงการนะคะ อย่างที่บอกแหละว่าเวลาเราทำงานนะคะ เราก็จะมีความเครียดนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ของพนักงานของเราเนี่ยก็จะทำงานนะคะ โดยที่ไม่ได้ balance ความสุขนะคะ ก็เลยทำให้บางทีเอียงนะ ครอบครัวหายนะคะ สามีเลิกเนาะ ลูกหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของสาเหตุที่เราร่วมเข้าโครงการ เราอยาก balance ความสุขตรงนี้ให้เสมอกันนะคะ โดยคุณนพสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็น CEO นะคะ ประกาศความมุ่งมั่นเลยนะคะว่า บริษัทของเราเนี่ย เราไม่ได้ยึดติดกับอยู่ที่ความสำเร็จนะคะ แต่เราอยู่ที่ความยั่งยืนมากกว่า เราก็อยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีความสุข แล้วเวลาทำอะไรเนี่ย เราก็จะเดินไปด้วยกัน แล้วก็สนับสนุนทีมงานนะคะ ก่อนเข้าร่วมโครงการ เรามีประเมินนะคะ Happy Nometer จะเห็นได้ว่าในส่วนของที่เป็น น่าเศร้านะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของ Relax นะคะ แล้วก็สังคมนะคะ สุขภาพการเงินที่ไม่ถึง 50% Map HR นะคะ ของเราเนี่ยจะตกอยู่ที่มิติที่ 4 นะคะ ก็ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 24.32% อันนี้เป็นภาพฝันของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าการทำงานนะคะ เราอยากให้บริษัทของเราเนี่ยทุกคนนะคะ มีทีมเวิร์ก นะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ที่ทีมนะคะ เราก็อยากมีภาพพนักงานทุกคนรักและก็สามัคคีกัน อันนี้เป็นนิยามความสุขเหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ทำก่อน present นะคะ ก็จะเป็นเลิศยิ้ม เลิศแบ่งปัน เลิศแข็งแรง เลิศรับฟัง เลิศรักนะคะ อันนี้เป็น outcome map นะคะ ก่อนเข้าร่วมโครงการ เรามีนโยบาย เรามีแผนปฏิบัตินะคะ แล้วก็เรามี พนักงานเนี่ย เราจะเพิ่มความสุขด้วย Happy Eight แล้วก็ Map HR พนักงานมีความรู้นะคะ แล้วก็จนเกิดเป็นทักษะจนเกิดความเชี่ยวชาญ ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานในองค์กร นะคะ ก่อน ประเมินนะคะ ที่เราประเมินกันไปก็คืออยู่ที่ 24.32% เราตั้งเป้าไว้ที่ 85% นะคะ แล้วก็ Happy Nometer นะคะ 53% เราตั้งเป้าไว้ที่ 85% แล้วเราหวังว่า Productivity เราจะเพิ่มขึ้น 10% ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งเสพติดนะคะ การออกกำลังกายหรือครอบครัวเนี่ย ทางด้าน Life Skill นะคะ เราก็จะมีกิจกรรม ลดละเลิกเหล้าบุหรี่ ลดเอว ลดพุงนะคะ แล้วก็ลดได้จ่ายออมนะคะ Work Skill เราก็จะใช้ 5 สอ นะคะ แล้วก็ Waste แล้วก็ไคเซนเข้ามาช่วยนะคะ Decent Work เราก็จะมีในเรื่องของการ ลดได้จ่ายออม และนอกเหนือจากนี้เราก็จะมีพนักงานบางส่วนนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะ ทีมงานสร้างสุขของเราก็จะเป็นพี่เล็กนะคะ คุณสิริวัลเป็น CEO นะคะ แล้วก็มี คุณทิพวรรณนะคะ เป็นผู้จัดการโครงการ แล้วก็เราจะมีทีมขับเคลื่อนทั้งหมด 4 ทีมนะคะ ก็ในเรื่องของการสื่อสาร ทีมปฏิบัติ องค์ความรู้ แล้วก็ทีมประเมินผล กติกาการทำงานร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เราได้เข้าโครงการ เรามีข้อตกลงกันว่า กติกาของเราเนี่ย เราจะมีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ว่าเราต้องตรงต่อเวลา ทักทายโดยการไหว้แล้วก็ยิ้มนะคะ ออกกำลังกายในตอนเช้า มีปัญหาให้ปรึกษาหารือกันนะคะ ชมเชยเมื่อทำดี นะคะ ขอบคุณแล้วก็รู้จักคำว่าขอโทษนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครไม่ทำกติกาเราก็จะมีว่าให้เป็นผู้นำออกกำลังกายนะคะ หรือแสดงกิจกรรมตอนปีใหม่ นะคะ หรือไม่ก็ ปรับ 10 บาทไว้สำหรับเลี้ยงปีใหม่กัน จากผลการประเมินนะคะ เมื่อกี้เราก็เลยเลือกนะคะ มาทำโครงการนะคะ ในสิ่งที่ คะแนนเราต่ำ นะคะ เราก็จะทำทั้งหมดอยู่ 4 เรื่อง ก็คือในเรื่องของ Relax เลิกเหล้าบุหรี่นะคะ Money แล้วก็ Body นะคะ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละ ทีมนะคะ ที่ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย มา present ว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ทีมแรกก็จะเป็นของผ่อนคลายความเครียดนะคะ โครงการผ่อนคลายสบายๆค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อพินนะคะเป็นตัวแทนของโครงการผ่อนคลายสบายๆนะคะ โครงการผ่อนคลายสบายๆนะคะเรามีสมาชิกที่เป็นทีมนำร่องอยู่4คนนะคะแล้วก็ กิจกรรมที่เราใช้ในโครงการนี้ก็คือกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้านะคะวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้พนักงานมีแรงในการทำงานไม่เครียดสดชื่นกระปรี้กระเปร่าก่อนการเริ่มทำงานนะคะแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยคือเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ภายใน3เดือนเราจะให้พนักงานในองค์กรทุกคนมีความสุขค่ะ ส่วนวิธีการนะคะเราใช้วิธีการในการประชาสัมพันธ์คือของเราจะมีการประชุมนะคะประจำสัปดาห์เราก็เอาโครงการนี้เข้าไปประชาสัมพันธ์ ในการประชุมประจำสัปดาห์นะคะว่าเราจะมีการออกกำลังกายตอนเช้าใช้เวลาประมาณ3นาทีค่ะ ซึ่งแผนงานของเรานะคะเราจะเริ่มนำร่องอยู่ที่ในส่วนของพนักงานออฟฟิศนะคะเพื่อเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนโครงการแล้วก็ไปต่อด้วยในกลุ่มของพนักงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เราใช้เลือกในการออกกำลังกายตอนเช้านะคะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะเราเลือกเพลง Chicken Dance ค่ะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอกันนะคะ ค่ะก็ในเรื่องของการโครงการผ่อนคลายสบายๆนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะการอ่านหนังสือฟังเพลงหรือการนอนหลับพักผ่อนก็ถือเป็นการออกเป็นการทำให้เราผ่อนคลายได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ความคุ้มค่าของ ROI นะคะในส่วนของโครงการสบายๆเนี่ยตอนนี้ของเราจะติดลบอยู่ที่ 18.82% ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ้มจากเลิศลักษณ์นะคะ ของตุ้มจะเป็นผู้ดูแลโครงการลดจ่ายได้ออมค่ะ ของโครงการนี้ เราก็จะมีทีมงานทั้งหมด 4 ท่านนะคะ ตุ้มเป็นตัวแทนในการนำเสนอค่ะ แผนของโครงการของเราก็คือเริ่มตั้งแต่เริ่มทำโครงการก็คือเดือน 5 ค่ะ สิ้นสุดเดือน 8 สำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเราจะช่วยให้พนักงานเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ลดความฟุ่มเฟือย ให้ความรู้เรื่องแผนการจัดการเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็นำเงินที่ลดเนี่ยไปเป็นทุนต่อไปก็คือเป็นการออม ส่วนเป้าหมายของเราอ่ะเราจะลดค่าใช้จ่ายพนักงานรายวันเนี่ยลง10ลด 10% แล้วก็ลดความฟุ่มเฟือยอ่ะ 30% ต่อเดือนค่ะ ขั้นตอนของเราก็เราจะมีจัดทำบอร์ดแล้วก็ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินกับพนักงานทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีตอนเช้ามีการประชุมกัน 3 นาที เราก็จะมีบอกพนักงานว่าเราจะมีโครงการนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีประโยชน์ยังไงอะไรบ้างให้กับพนักงานทุกคน จากนั้นเราก็มีการทำใบบันทึก แล้วก็เราก็ติดตามผลค่ะ สำหรับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะมีให้ตั้งเป้าหมายกันแต่ละคนว่าอยากจะลดอะไร เราได้สำรวจหัวข้อในการลดมานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 หัวข้อ หัวข้อที่ได้คะแนนเท่ากันเลยก็คือจะมีลดกาแฟกับลดซื้อหวย แล้วก็จะมีลดการซื้อน้ำอัดลม แล้วก็จะมีพวกลดเสื้อผ้าค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันนะคะ ผลลัพธ์ของการลดกาแฟตั้งแต่ที่ทำมาก็คือลดการซื้อลงไป 3,445 บาทต่อเดือนค่ะ ลดการซื้อหวยนะคะ ลดลงไป 1,800 บาทต่อเดือนค่ะ แล้วก็ลดการซื้อน้ำอัดลมนะคะ ลดการซื้อได้ 262.5 บาทต่อเดือน ส่วนกลุ่มที่ขอลดการซื้อเสื้อผ้าค่ะ ก็คือลดไปได้ 750 บาทต่อเดือน แล้วกลุ่มการลดซื้ออาหารนะคะ ซื้อขนมก็ลดลงไป 1,785.50 บาทต่อเดือนค่ะ กลุ่มที่ลดค่าโทรศัพท์กับค่าน้ำมันนะคะ ลดไป 841 บาทต่อเดือนค่ะ นี่เป็นการเก็บข้อมูลของกลุ่มที่ผ่านมานะคะ จากค่าเฉลี่ยเดิม 16,148 บาท เราลดลงไป 8,886 บาทต่อเดือน ลดลง 55% ค่ะ ก็อุปสรรคของเราก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆที่ซื้อหวยค่ะ เราก็จะไปพูดคุยกับเขาว่ามันเงินที่มันซื้อไปเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไร สู้เราเอาเงินตรงนั้นน่ะมาเก็บออม แล้วก็มาการเก็บออมมันมีประโยชน์ยังไง เราก็จะไปพยายามโน้มน้าวจิตใจเขาค่ะ โครงการของเราเนี่ยมีค่า ROI อยู่ที่ 420.1% จะเห็นได้ว่าโครงการนี้คือน่านำไปทำจัดการมากที่สุดค่ะ ต่อไป
ครับชื่อเคเลิศรักนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ present เกี่ยวกับโครงการเลิกชนะเหล้าบุหรี่นะครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำทีมโครงการนะครับมีทั้งหมด4ท่านนะครับผม นะครับพี่น้อยกับ นะครับพี่หนุ่มนะครับตรงนี้จะดูแลเรื่องของอุปกรณ์และประสานงานนะครับ ส่วนพี่โย่งกับผมทิพกรนี้จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการติดตามผลแล้วก็วางแผนนะครับ ครับหลักการและเหตุผลที่เราเข้าโครงที่เลือกตรงนี้เป็นโครงการนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเจอปัญหาที่ว่า พนักงานตอนเข้าห้องน้ำสูบบุหรี่นะครับผมเราก็เลยคิดว่า สิ่งที่บริษัทสูญเสียนะครับอาจจะเป็นจำนวนเงินไม่ได้ไม่มากแต่ว่าถ้าพนักงานหลายๆคนสูบบุหรี่พร้อมกันก็จะเป็นจำนวนเงินมากนะครับอันนี้จะเป็น การเสียเวลานะครับที่พนักงานสูบบุหรี่ต่อคนนะครับอันนี้คือเรามองว่าเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่204 บาทที่บริษัทเราจะต้องเสียไปนะครับถ้ามีสัก10 คนเนี่ยก็เป็นเงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับในส่วนตัวของพนักงานเองเนี่ยก็จะเสียเงินค่าบุหรี่ในช่วงนั้นที่ไปสูบบุหรี่ประมาณ10 นาทีนะครับเฉลี่ยอยู่ที่คนละ93 บาทนะครับผม ในส่วนของการลดบุหรี่นะครับที่จะตรงกับ Happy Eight ก็ในส่วนของ Happy Money นะครับที่เป็นเกี่ยวกับการเงินนะครับแล้วก็ Happy Body เกี่ยวกับสุขภาพนะครับผม อันนี้นะครับเป็น Happy Index นะครับก็จะตรงกับมิติที่4นะครับสุขด้วยสุขภาพกายใจนะครับ แผนโครงการของเรานะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการอยู่3ข้อก็คือเพื่อให้สุขภาพพนักงานมีสุขภาพดีนะครับผม แล้วก็ลดการสูบบุหรี่ในเวลางานนะครับลดค่าใช้จ่ายของพนักงานนะครับผม เราตั้งเป้า KPI ตัวนี้วัดว่าอยู่ที่ 50% นะครับว่าเกี่ยวกับการลดการสูบบุหรี่ของภายในบริษัทแล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายของพนักงานเองลงด้วย 50% นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราวัดได้ถึงเดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 67% นะครับคาดว่า ตรงนี้โครงการเราวางไว้ว่าเป็นโครงการระยะยาวของบริษัทไม่ใช่ว่าเป็นปีเดียวแล้วจบนะครับผมเราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผม ในส่วนแรกเนี่ยเราเริ่มจากเดือนมีนาถึงธันวาคมนะครับผม ขั้นตอนของเราเราจะแบ่งเป็น4ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือเราออกเอกสารนะครับผมเป็นแบบสำรวจให้กับพนักงานทุกคนนะครับกรอก ตรงนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดว่าพนักงานของเราสูบบุหรี่กี่คนและมีใครบ้างที่สมัครใจเข้าโครงการนะครับ ทั้งหมดที่เราสำรวจมาเนี่ยตอนนี้มีพนักงานที่เข้าร่วมโครงการโดยสมัครใจนะครับตรงนี้ อยู่2คนนะครับตรงนี้เราจะเริ่มจากพนักงานที่เขามีความต้องการที่จะลดบุหรี่อยู่แล้วอย่างเช่นมีสุขภาพที่ไม่ดีหรือว่าครอบครัว อยากจะให้ลดบุหรี่นะครับเราได้อยู่2คนนะณเริ่มโครงการนะตอนนี้นะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนที่3ก็คือว่าเราพยายามจะทำบอร์ดนะครับแล้วก็ไปตามแผนกแล้วก็อธิบาย ผลของบุหรี่แล้วก็มีส่วนของว่าเรามีสมุนไพรตัวไหนที่ว่าจะช่วยลดบุหรี่แล้วแนวทางไหนบ้างเช่นอาจออกกำลังกายให้พนักงานนะครับเพื่อให้เข้าโครงการมากขึ้น นะครับ พอเรา ได้ทำตามขั้นตอน เบื้องต้นมาแล้วเนี่ยครับเราก็จะติดตามเยี่ยมเยียนนะครับผู้ให้กำลังใจผู้เข้าร่วมโครงการนะครับโดยตลอดเป็นแต่ละเดือนนะครับจนจบโครงการ นะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานของเราเนี่ย ได้ลดได้มากน้อยแค่ไหนโดยการเราออก checklist นะครับตัวนี้จะเป็น checklist เป็นรายเดือนนะแต่ละเดือนก็จะเป็นช่องนะครับ ว่าวันนี้พนักงานเรา ได้ลดบุหรี่ไปแล้วลดได้ไหมในช่วงนั้นวันนี้คุณเข้าห้องน้ำคุณได้สูบบุหรี่หรือเปล่าตรงนี้เราจะสรุปเป็นรายเดือนนะครับผมเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเอา1เดือนหารนะครับออกมาเป็นเฉลี่ยณปัจจุบันเนี่ยที่บอกข้างต้นว่าเราได้ประมาณ 67% นะครับ ปัญหาและแนวทางแก้ไขนะครับผมคือ เรามีปัญหาเรื่องของงบประมาณ ROI ซึ่งตอนแรกที่เรายังไม่ได้เรียนนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์เนี่ยเราวาดฝันไว้ว่าพนักงานเราเสร็จแล้วเราจะต้องไปตรวจที่นู่นที่นี่ซึ่งงบประมาณมันบานปลายทำให้เราขาดทุนเกี่ยวกับ ROI เราก็เลยต้องปรับแผนใหม่ แต่ตรงนี้เรา จะปรับแผนให้ดีขึ้นในส่วนของปีหน้านะครับผมให้เหมาะสมเช่นเราจะให้พนักงานไปตรวจ ในโรงพยาบาลต่างๆนะฮะถ้าเราดูแล้วมันเหมาะสมกับค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็ระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยคือว่าเรามีแผนงานยาวซึ่ง มีนาถึงธันวาเนี่ยเราจะต้องเจอกับพนักงานที่เราต้องควบคุมให้ได้นะครับบางทีมีพนักงานออกเราก็ต้องบริหารจัดการให้โครงการดำเนินต่อไปได้นะครับผม ในส่วนของงบประมาณนะครับผมอยู่ที่ 200.61% นะครับถือว่ายังได้กำไรอยู่พอสมควรนะครับผม ต่อไปเป็นโครงการ Love Favor นะครับ
ค่ะ เฟิร์สนะคะเป็นตัวแทนของโครงการรอบเอวเฟเวอร์นะคะ สมาชิกของเราทั้งหมดนะคะจะมีด้วยกัน4ท่านนะคะ แผนงานโครงการของเรานะคะก็คือลดค่า BMI ให้ได้ 10% นะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็รับสมัครสมาชิกวัดรอบเอวชั่งน้ำหนักนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการของเรามีทั้งหมด 17 คนนะคะแล้วก็จะมีการเต้นแอโรบิกนะคะ การชั่งน้ำหนักของเราอะนะคะเราจะใช้แอปพลิเคชันนะคะเพื่อหาค่า BMI ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ใบบันทึกองค์ประกอบร่างกายของแต่ละบุคคลที่เข้าร่วมโครงการนะคะปัญหาและอุปสรรคนะคะปัญหาของเรานะคะก็คือพนักงานไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะแนวทางแก้ไขนะคะก็คือหากิจกรรมนะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศที่สนุกสนานนะคะเพื่อที่จะให้เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ ในส่วนความคุ้มค่า ของ ROI ของเรานะคะจะอยู่ที่ 10.52% นะคะ
ค่ะเสริมของน้องนิดนึงนะคะ ในเรื่องของโครงการรอบเอลเฟเวอร์นะคะจากเมื่อกี้ที่น้องเขา present ยังไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ จากที่บอกว่าช่วงหนึ่งที่เราเจอสถานการณ์โควิดนะคะ เราคิดว่าเราจะลดได้ แต่กลับกลายเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหน กินกันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ ก็เลยตัวนี้ผลลัพธ์เราก็ยังไม่ได้เกิด แต่ว่าเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เรายังหลังจากโควิดซาเนี่ยนะคะ เราก็มาสานต่อแล้วก็เริ่มทำกันใหม่นะคะ ทีนี้หลังจากเข้าร่วมโครงการนะคะ ผล Map HR นะคะ ของเราเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ 24.32 อันนี้พูดถึงที่ค่าเฉลี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 33.11% นะคะ ในส่วน Happy Nometer นะคะ อันนี้ยังอยู่ระหว่างการสำรวจนะคะ เพราะว่าเรารอผลจากมหิดลอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่มีผลตัวนี้ออกมา เอาคำแมทนะคะ ผลลัพธ์จากเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ก็ในส่วนของ ตัว Map HR เราเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ Happy Nometer เรายังไม่ได้วัด แล้วก็ Productivity เนี่ยเราก็ยังไม่ได้วัด แล้วก็เราเริ่มเข้าโครงการที่ 2 ที่เราจะมาสานต่อในเรื่องของ Productivity นะคะ ในส่วนของแต่ละกิจกรรมนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่น้องๆเขาเล่าไปนะคะ ก็จะมีผลความคืบหน้า แล้วก็ในส่วนของที่จะต้องสานต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Decent Work นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการ ขายออนไลน์ที่ทีมงานอยากเรียนรู้นะคะ แล้วก็ศึกษากันอยู่นะคะ สุดท้ายนะคะ การขยายทีมปันสุขไม่ว่าจะเป็นทีม โค้ชนะคะ ฟานะคะ PM นะคะ ต่างๆ เราก็จะมาขยายผล ซึ่งตอนนี้ DNA ของเราเนี่ยก็จะมีต่อ1คน1ต่อ1อยู่นะคะ เรายังไม่ได้ขยายไป1ต่อ2นะคะ โอเคค่ะ ของเลิศลักษณ์ก็จบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ
โอเคปรบมือให้เลิศลักษณ์แฟชั่นเฮาส์จำกัดค่ะ เชิญนะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะชื่อนางสาวพิชญานินแทนสาชื่อเล่นปานินนะคะ มาจากบริษัท Global Marine Frozen Food ค่ะขออนุญาต ก็ขอชื่นชมแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการ present นะคะ ก็เห็นภาพรวมที่ชัดเจนนะคะก็ แล้วก็ บริษัทมีพนักงาน 82 คนใช่ไหมคะทั้งหมด แต่ว่ามีโครงการลดค่าใช้จ่ายก็คือเชิญชวนพนักงานเข้าร่วม 90 เอ้ย19 คน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 15 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรค่ะ ก็ขอชื่นชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญสวัสดีพลาสติกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตุ้ยนะคะก็ขอชื่นชมน้องหน่อยแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะก็เห็นความตั้งใจมาตั้งแต่ต้นตอนที่อบรมด้วยกันนะคะแล้วก็เขาก็มีโครงการมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะคะแล้วก็หัวข้อที่เขา present มาก็เรียกว่าค่อนข้างจะครบทีเดียวแล้วก็นำสามารถจะเป็นตัวอย่างกับบริษัทอื่นๆได้ดีค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอเคค่ะนะคะอาจารย์หนูไม่คอมเมนต์ดีกว่าคอมเมนต์ไม่ดีเขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษาเองห้ามคอมเมนต์แต่ขอบคุณนะรูปสวยชอบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ